สวัสดีครับ อยู่ผม Pinkboy นี่คือเกม Tower of God New World นะครับผมเป็นเกม ใหม่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งได้ลองโหลดมาเล่นนะครับผม โอเค วันนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะครับว่า 1 วันเนี่ยว่าผมทำอะไรบ้างในเกมนี้นะครับผมว่าเข้ามาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีพูดคุยถึงเรื่อง event ของเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับผม เนื่องจากผมเป็น newbie มากๆสำหรับเกมนี้นะครับผมยังไงก็มีอะไรฝากแนะนำด้วย นะครับ มีอะไรพูดมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากแนะนำกันด้วยนะครับ เอาละเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกที่ผมเข้ามาเลยนะ ประจำวันทุกวันนะ ผมเข้ามาผมก็ปุ๊บกดเข้าไปเลย นี่มันจะมีระบบ นี่ระบบฟาร์มตอนเราออฟไลน์นะครับผม ระบบฟาร์มตอนเราออฟไลน์อยู่ เราก็สามารถรับได้เลย นี่กดรับ แต่ละวันก็จะมีนี่นะ Quick Loot Quick Loot จะได้ฟรี 1 ครั้งต่อวันนะครับ Quick Loot ก็คือเราจะได้ของเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง เราจะได้รับของ 2 ชั่วโมงภายในทันทีเลยนะครับ ระบบง่ายๆเหมือนเกม IDLE ทั่วไปนะครับผม อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่ 2 เข้ามาปุ๊บ ผมก็จะมาดู พวกนี้ นี่มาทำ พวกนี้นะ เนี่ยมาเล่นพวกนี้ ปล่อยตัวปล่อยทีมตีไป แล้วก็พวกนี้นะครับผม อันนี้เหมือนตีบอสเอาของอะว่างั้น แล้วก็พวกนี่กิจกรรมที่มันมีให้ทำเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ตีบอสเหมือนกัน มันจะเป็น นี่เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเล่นเป็นตารางไปเรื่อยๆ เราก็เก็บของ ถ้าเรา มันจะมี quest ให้เนี่ย ถ้าเราทำตาม quest เสร็จใช่ไหม เราก็ได้ของตรงนี้ เนี่ยผมก็จะมานั่งทำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปอย่างเงี้ย เราจะไปช่องไหนก็กดเดิน อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมี challenge บอกว่าให้จบอันนี้ภายใน 8 turn เท่ากับเราเนี่ยต้องไปจบตัวเนี้ยภายในด้วยการเดินแค่ 8 ครั้ง เราก็ได้ของตรงนี้มานะครับ ตาม quest ไป อะไรประมาณนี้ นี่คือ อย่างที่ 2 ที่ผมทำนะครับ อย่างที่ 3 ผมก็จะมาดูตัวมันมันอัพอะไรบ้าง อัพอะไรได้บ้าง แล้วก็อัพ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 ปุ๊บก็มา ไป เล่นด่านต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ถ้าเราเล่นเนี่ย เราก็จะได้ของปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆในเกมนะครับ แล้วก็จะ เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นให้ดู กดให้ดูสักตาหนึ่ง คือหลังจบเนี่ย เราก็จะได้ พวก XP ตอนเราออฟไลน์เนี่ย มากขึ้นหรือเงินมากขึ้นตามที่มันเขียนไว้เนี่ย
어서 와.
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
사이 다 펀치!
เนี่ยเราก็ปล่อยเลยนี่กดเข้ามาปุ๊บ
붕 붕
ปล่อยเลย
가자.
นี่ปล่อยชิวๆนั่งดูยาวๆ
이거 나 먹어 라.
ถ้าใครไม่ดูก็กด skip ได้นะ พวก cutscene พวก
레드벨 벳
แอนิเมชันถ้าไม่ตาย อะไรต่างๆ ใครไม่ดูก็กดข้าม กด skip ไปได้
봉봉 고 생했어.
นี่เห็นไหมพอฆ่าปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ เพิ่มเนี่ย ได้1เหรียญเพิ่มต่อ1นาที XP เพิ่ม1ต่อ1นาที เห็นปะเราก็ได้เพิ่มอย่างนี้ แล้วมันก็จะมี goal ให้ว่าเนี่ย ถ้าเราไปถึงด่าน เนี่ย ด่าน2ด่าน2 28เราก็ได้ของพวกนี้ด้วย เห็นไหมด่าน2 28 Story Mode Unlock เห็นปะ มันก็จะ อันนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็จะมาเล่น Story Mode ใน Story Mode เล่นจบๆไปจนมันตัน พอตันปุ๊บ ก็อย่างที่บอกเราก็จะมาเล่นอันนี้ให้มันไม่ตัน แค่นั้นเอง เนี่ยวันวันหนึ่งเข้ามาเนี่ย แล้วก็ดูภารกิจ ดูภารกิจบ้างว่ามีอะไร เก็บของให้มันครบ แค่นี้ผมก็ออกแล้วต่อวันหนึ่ง เห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเกมที่ก็เล่นชิวๆปล่อยไปได้ แต่เรื่องไม่ชิวก็คือกาชาของเกมนี้โคตรเกลือเลย เกลือจริง เกลือจริงนะครับ มันไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยว เราไปเลยไปกันเลยดีกว่า ลิ้นพันไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะมี quest นะ วันนี้ อันนี้เราต้องตีทุกวัน ตีทุกวันมันก็จะมี quest ให้ตีประจำวันอยู่ ไป กดเนี่ยทำไปพร้อมๆกันเลย นี่ผมว่า skip ปกติผมไม่ได้ดูหรอก ผมก็กด skip รัวๆ
어 서 와 사 이다 펀치!
นี่ก็ skip รัวๆ เห็นไหมเราก็จะเสร็จภารกิจแล้วต่อวัน ก็ไปดูว่า เฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยมันมี quest อะไรบ้างเนี่ยเคลียร์ arena 1ใช่ไหม อัปเกรดอาวุธ1 summon 1 mock battle 1 up level 1ครั้งเนี่ยเราก็ไปดูว่ามีอะไรอ่ะ arena ก็เข้าไปดู
다른 성 결인원이
arena นี่ ผมไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย เข้ามาแบบเรียวๆ <laughs> ครั้งแรกจริงนี่อย่างนี้เสร็จใช่ไหมก็ challenge ไปเลย ดูพลังผมโคตรกากเลย เป็นไม่มีใครให้น้อยกว่านี้เหรอถามจริง ไม่มีใครให้น้อยกว่าผมแล้วเหรอ โอ้โห เศร้าใจเหมือนกันนะ อันนี้เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> นี่ตีไปเลยเรา ตีไปเลย นี่แค่นี้เอง แล้วก็ปล่อย อันนี้ก็พิมพ์
어서 와
P เก็บแรงเหมือนเกมทั่วไป
사이다
นะครับ มันคือเกม RPG ทั่วไปได้
레드벨벳 스와드!
가장 고요한 순간을
นี่ มันน่าสนใจตรงที่
가장 경계한 피해 보시 죠.
เห็นว่าเราปล่อยวันหนึ่งเราไม่ต้องเข้าใช่ปะอีกวันหนึ่งเรามาเข้าแล้วมาเก็บของที่ผมบอกได้ตรงรูทประจำวัน นั่นแหละ นี่ผมก็เสร็จแล้ว ภารกิจรายวัน เสร็จอีกหนึ่งภารกิจ ต่อไปเป็นอะไร เป็น Mock Battle เนี่ย ก็ลุยเลย ตีไปเลยนี่ เนี่ยเราก็ปล่อยรอมันตีจนจบ เราก็จะได้ของนะครับ เนี่ยของเราก็ได้เนี่ย ดูตาม เนี่ยเห็นปะพอขึ้น tier 2เราก็ได้2อย่าง แต่บอสเนี่ยมันจะเวลขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะบอสมันจะเวลขึ้นเรื่อยๆ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางตีแบบว่า โหแบบโหดเหี้ยมได้ไปไกลอะไรถึงขนาดนั้น
수업 끝!
เนี่ยมันจะมีจำกัดเดี๋ยวเวลาก็มีจำกัด เห็นปะ
어서 와.
แต่ผมอะไม่เคยถึงเวลาจำกัดหรอกแป๊บเดียวก็ตาย โดนบอสตบตายหมด
수업 끝! 최상의 서비스로 모실게.
โดนบอสตบตาย เนี่ยได้มา3กล่องแล้ว
로즈 샤워! 최상의 서비스로 모실게. 어서 와.
นี่ถ้าทุกคนคุณผู้ดูนะครับผมถ้ามีแบบว่า
사이다 최상의 서비스로 모실게.
ทีมแนะนำหรือจัดทีมไงยังไงพูดคุยได้ตัวไหนเก่งตัว meta ตัวไหนอะไรยังไงมาพูดคุยกันได้นะครับผมเพราะผมยังแบบ ใหม่มากๆสำหรับเกมนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ ความรู้ไม่ได้แน่นขนาดนั้น
로즈
เนี่ยอีก5วิจบเนี่ยเราก็ได้3กล่อง3กล่องเองเหรอ
사이다 펀
ก็นี่ประมาณนี้
역시 나야 나.
3กล่องเนี่ยเราก็ได้ของเห็นปะ เราได้ของมา ไหนมีอะไรอีก quest รายวัน เนี่ย จะครบแล้ว summon 1ก็ได้แล้วหรือจะอัปเกรด equipment หรือจะอัปเกรดเลเวลก็ได้เนี่ยผมเลือกเป็นอัปเกรด equipment นะ ลองดูก่อนมีอะไรให้อัปเกรดเนี่ยอย่างงี้ อัพก็อัพไปเลยอันหนึ่งพอสักอันเราค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรายังไม่รู้ว่าไหนดีอันไหนไม่ดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่อัพทีเดียวแบบจัดเต็มนี่เห็นนะเสร็จแล้ว quest รายวันจบแค่นี้ เนี่ยเราได้ของตาม quest รายวันจบเลยแค่นี้ นี่คือสิ่งที่ผมทำประจำวัน แล้วผมก็ออก สำหรับเกมนี้นะแล้วก็ปล่อยให้มัน ออฟไลน์เล่นไปเก็บของไปให้เราเรื่อยๆมันเห็นป่ะมันง่ายนะมันดูเล่นเข้าใจง่ายๆเนาะเห็นปะมันเล่นไม่ยากเท่าไหร่ โอเคต่อไปเรามาดูเรื่อง event กันเลยดีกว่า event ของเกมนี้นะครับผมนี่คือ event ของเกมนี้ในตอนนี้นะ จะเป็น event เขาเรียกอะไร summer fest แล้วกันนะเรียก summer fest เนี่ย Seriously Dangerous Vacation Sunset Beach Episode นี่ เนี่ยตาม event มันก็จะมี Event Story เราจะได้ทำ Event Story เพื่อแลกตั๋ว ซึ่งตั๋วเนี้ยเราจะเอาไปแลกใน Lucky Draw อีกที เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีเนี่ยให้เล่นเป็น free quest เป็น quest repeat แล้วเราก็ได้ของตามนี้ นี่เห็นปะได้ point ซึ่ง point เนี่ย point มันจะไปปลด story อีกทีว่าเราเนี่ย เห็นปะต้องการ 2,500 point เพื่อเล่น event นี้เพื่อเล่น quest นี้เห็นปะอันนี้ที่อย่างที่ผมบอกไอ้การ์ดใบนี้นะ vacation ticket เนี่ยเราจะมาแลก lucky draw ตรงนี้ เราจะมาแลกปุ๊บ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 ถ้าใครดวงดีก็ได้ ถ้าใครดวงซวยแบบผมก็เนี่ยได้แค่นี้ <laughs> แล้วก็ event อย่างที่ผมบอกเนี่ยพอเรามาเล่นใช่ไหมเราก็จะได้ของเอามาแลกเห็นปะนี่เรามาแลกตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะมี skin ด้วยนะ มี skin แลกตัวแลกของที่เราจำเป็นต้องใช้ แต่ผมแนะนำมาผมว่าเลือก skin นะ skin the best สุดแล้ว ประมาณนี้นะครับ event มัน event mission ก็จะมีอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ quest เด็กใหม่ นี่ quest เราจะได้ตั๋วสุ่ม10ใบ เล่น story ผ่านไปเรื่อยๆทำ quest เนี่ยดูตามนี้ได้เลย Vacation Event Mission เนี่ย เห็นปะตรงนี้มันก็จะมี ตรงนี้ก็เช่นกัน ตรงนี้จะเป็น xia xia Event Mission ก็คือ เราต้องใช้น้องตัวเนี้ยตามภารกิจ เราก็จะให้น้องตัวนี้มาเพื่อไป Limit Break ทีนึง ผมไปเร็วกันไปไหมคร่าวๆประมาณนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วจะมีนี่เลยเป็น A new teammate has arrived ก็คือตัวใหม่นั่นเองนะครับ ตัวใหม่ก็คือนี่เลย โคตรเท่กับน้องคนนี้นะ เนี่ยเราก็จะเลือกได้ว่าเราอยากได้ตัวไหนนะ มันก็จะ boost 5ตัว boost ให้เราว่าเราอยากได้ตัวไหนบ้าง เนี่ยผมเลือกไว้ เพราะมันเท่ดีนะครับ 5 คนนี้ เอาจริงผมต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยอ่านแล้วก็ไม่เคยดูเมะเรื่องนี้เลยด้วยครับ เลยด้วยซ้ำก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างว่าเอาไว้ว่าจะไปหาติดตามไปอ่านดูเหมือนกัน เพราะว่าตามจากเกมนี้แหละนะครับ เนี่ยก็เลยเลือกมา5ตัวนี้ไว้ก่อนเพราะมันเท่ชอบเลยเลือกมา5ตัวนี้ไว้ อย่างที่บอกโคตรเกลือเลยผมเกลือมากเลยนะครับ เกลือมากๆนี่คือตัวที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ใน SSR อยู่6เอ้ยอยู่8ตัว จริงๆมันมี SSR พัทนะ ก็คือเนี่ยตัวใหม่มันเป็น SSR พัทเห็นปะมันก็จะโหดกว่า นะวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยมาพูดคุยกันได้ว่าตัวไหนมัน meta อย่างที่ผมบอกตัวไหนมัน meta ตัวไหนเก่งตัวไหนเก่งมนไหนตัวไหนเก่ง PVP ตัวไหนเก่ง PVE นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับผมอย่างที่เห็นผมเนี่ยเพิ่งเวล20เป็นเด็กใหม่เลย ใหม่ๆเลยแหละ โอเคขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่ติดตามนะครับข้อมูลผิดพลาดหรือไปเร็วยังไงตรงไหนขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ